สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชวนเพื่อนๆทำเย็นตาโฟสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี ในส่วนของน้ำซุปนะคะ ก็จะมีไชเท้า เล้งล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เขาได้เกลือป่นเพื่อดับกลิ่นคาว พริกไทย รากผักชี กระเทียม เครื่องเย็นตาโฟของเราวันนี้ก็จะมีเต้าหู้พวง เลือดหมู วันนี้เราก็จะใส่เป็นลูกชิ้นปลารักบี้ ปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้นปลาแบบกลม แมงกะพรุน เต้าหู้ปลาแล้วก็ปลาเส้นค่ะ กระเทียมโขลก ซุปก้อนคนอ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย เกลือป่น ในส่วนของน้ำซอสเย็นตาโฟนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เต้าหู้ยี้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำส้มสายชู ซอสสีชมพู น้ำกระเทียมดอง ซอสพริก ซอสมะเขือเทศ แล้วก็พริกจินดาสีแดง ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ น้ำส้มสายชู หนึ่งทัพพี ซอสสีชมพู นี้เราใส่สองทัพพีค่ะ ซอสมะเขือเทศ สองช้อนโต๊ะ ซอสพริก สองช้อนโต๊ะ เต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้นะคะ เราก็จะใส่เนื้อเต้าหู้ยี้แล้วก็น้ำลงไป น้ำกระเทียมดอง เราใส่หนึ่งถ้วยนี้เลยค่ะ น้ำตาลทราย เราใส่สองช้อนโต๊ะกันค่ะ พริกจินดาสีแดง กระเทียม เดี๋ยวเราก็จะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเทใส่หม้อแล้วเดี๋ยวเราจะไปตั้งไฟให้ร้อนค่ะ ในส่วนของรสชาติเดี๋ยวเราชิมรสชาติกันอีกทีนะคะ ซอสโฟเนี่ยก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็มีรสชาติหอมของเต้าหู้ยี้ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราชอบเลย เดี๋ยวเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวให้เขาเดือด แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็ชิมรสชาติดูนะคะ หรือว่าใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลลงไปได้นะคะ หรือจะเติมเกลือลงไปได้นิดนึงค่ะ ตั้งไฟให้เขาเดือดค่ะ ให้พริกสุก เราจะได้เก็บเอาไว้ทานได้หลายวัน ซอสเย็นตาโฟของเราก็เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพักไว้ก่อน แล้วเราไปต้มในส่วนของน้ำซุปกันต่อเลยค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็จะใส่รากผักชีทุบ กระเทียมจีน ซุปก้อนคอนอ แล้วก็พริกไทยลงไปค่ะ ตามด้วยเล้งค่ะ ซีอิ๊วขาว สี่ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส สี่ช้อนโต๊ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนโต๊ะ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ต้มนะคะ ให้เล้งเขาสุก ต้มให้น้ำซุปเดือดค่ะ แล้วเราก็ช้อนฟองที่ลอยขึ้นมาออกค่ะเดี๋ยวเราช้อนฟองออกค่ะเนี่ย ฟองที่ลอยขึ้นมา หลังจากที่เราเคี่ยวน้ำซุปมาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะใส่ไชเท้าลงไป เดี๋ยวเราต้มให้ไชเท้าเปื่อยนะคะ เดี๋ยวก็ตั้งน้ำแล้วก็มาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ลวกเครื่องต่างๆ เท่านี้เราก็ได้ทานเย็นตาโฟกันแล้วค่ะพอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราลวกผักบุ้งกันก่อนเลยค่ะ ลวกผักบุ้งให้สุกก่อนเลย ผักบุ้งสุกแล้วนะคะ ตามด้วยเส้นใหญ่ค่ะ เส้นใหญ่เราก็ลวกไม่นานเครื่องเย็นตาโฟค่ะ นี่ค่ะเราก็ลวกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลวกเลือดนะคะ นี่กระเทียมเจียวค่ะ เดี๋ยวเราโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียว ราดด้วยซอสโฟค่ะแต่งหน้าด้วยผักชีนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปราดน้ำซุปกันค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เย็นตาโฟก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ